ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟ้าชาแนลชัยมงคลนะครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคา อยู่กลางทุ่งนาเช่นเคยครับวันนี้ครับโอ้โหวันนี้ มีมูล่านะครับมีมูล่าท่านนายชื่นชอบมูล่านะครับแล้วก็ลูกกระทบเป็นเพศผู้นะครับทั้งคู่ เอาละครับฝากไว้นิดนึงครับ0989880053นะครับ เป็น ID Line นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับสนใจที่จะ ถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับผมถ่ายให้ฟรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับชื่อ
ชื่อกาญจนาคำฝอยค่ะ
อยู่ที่หมู่อะไรครับ
หมู่2บ้านบางหินค่ะตำบลห้วยหอมอำเภอลาดยาว นครสวรรค์นะคะ
ครับเบอร์โทรศัพท์เหรอ
093310733735 35ค่ะ 0933107335ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราเปิด4ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นแม่ลูกกันเนาะ
แม่ลูกค่ะ
อ๋อเป็นสองคู่นะครับสองโคมนะครับ
แม่ลูก ค่ะ ค่ะ
จะเป็นมูล่าเนาะเป็นมูล่าแล้ว
ค่ะ
แม่มันใกล้ออกแล้วนะ
ก็ อ๋อแม่ก็ท้อง
แม่ท้องค่ะ แม่ท้องค่ะ
ทั้งคู่ ไป เราเดินเข้าไป
แม่มันท้องหมดเลย
แม่มันท้องได้ประมาณ9 เดือนละ
8 เดือน9 เดือน9 เดือนนะ
อ๋อ แม่เนี่ยท้องพ่อไหนครับเนี่ย
พ่อคุมฝูงอะค่ะพ่อฝูง
พ่อฝูง อ๋อเป็นพ่อไทยไหม
ไทยค่ะ
เป็นไทยเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเราเข้าไป จับสะพายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
จับสะพายแม่นี้ก่อนครับ
ตื่นเลยนะเนี่ย
ครับจะตื่นตื่นหน่อยนะครับต้องค่อยๆเข้าต้อง
เอามาที่จับข้างๆให้
ค่อยๆเข้า
สองข้างไม่ได้
เดี๋ยวที่ไปเลย
อย่าลูกอย่า
ไม่ได้สองข้างว่าไม่ได้
จับข้าง
แม่นี้มีชื่อไหม
ชื่ออีวง
ช่วย
แม่วงนะครับชื่อแม่วง โอ้ แม่วงนี่ส่วนสูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
130อ่ะ
130นะครับอยู่ในท้องเนี่ยกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณตอนนี้ประมาณ
9 เดือนแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจว่าประมาณ9 เดือน
โอ้ประมาณ9 เดือนเนาะพ่อที่มาทับเป็นพ่อไทย
ค่ะ
เป็นพ่อไทยนะครับ พอจะบอกได้ไหมว่าเขาเป็นมูล่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
เลือดบวกประมาณได้
มัน
เป็นเลือด100หรือว่าเลือด50
คงจะได้มั้งหางของข่าวแล้ว
ไม่ถึง100ดีหรอก
ไม่ถึง100ดีใช่ไหมตอนนี้หางดอกอยู่ไหม
หางดอกอยู่
หางดอกอยู่นะครับ
ใช่
ถ้าไม่ 75% ก็น่าจะ50นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ถึง100นะครับเพราะว่า 75% นี่เพราะว่าหางดอกยังเหลืออยู่ ถ้าเป็นของแท้เลยเนี่ยหางดอกเยอะมาก
เออ
นะครับ
ไม่มีหน่อย
ตอนนี้มีอยู่นิดนึงนะครับ
ใช่ใช่
น่าจะมีประมาณ 75% เพราะว่าเขานี่ ยังเหลือเยอะเลยเขาเนี่ยนะ
อ่า
อยู่ในท้องประมาณ 8-9 เดือนเนาะแต่ท้องแน่นอนเนาะ
ท้อง
ท้องแน่นอนครับรับประกันท้องนะครับ130นะครับส่วนสูงแล้วลูกเขาตัวไหนครับเนี่ย
ค่ะ ลูกตัวนู้น
ลูกมันตัวโน้นครับ
ลูกตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้นะครับเป็นลูกกระทบ
ผู้
ไทยมูล่าแล้วนะครับ
จะผู้
แม่นี้กับลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
100,000
100,000เนาะ
100,000
100,000ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้คุยกันได้
ต่อรองได้
แม่นนแม่สูง
แม่นี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออีหงอน
ชื่องอน
อืม
แม่นี้ชื่องอนเนาะ
อ่า
ไปเข้าไปจับเข้าไปจับ
อ่า เอาดิ
ชนไหมเนี่ย
แม่มันเป็นตื่นเหมือนกันมันมีกลิ่น
ตื่น <laughs>
เป็นหน่อยๆแต่ไม่เท่าไหร่
ธรรมชาติอย่างนั้นได้ไอ้บูล่า
แม่นี้ก็น่าจะประมาณเดียวกันหางเป็นไงครับหาง
หางไม่ดอกอะ
ไม่ดอกแล้วเนาะ
อ่า
แต่ดูเนื้อหนังจะออกมาทางไทยเยอะแล้วครับตาแต้มก็ยังมีให้เห็นนะครับ
ไทย อืม
ก็น่าจะ50%แล้วแม่นี้เนาะ
ไทยมาไทยแล้ว
อยู่ในท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ตั้งแต่จะแก่กว่า มันกินหญ้าแป๊บเดียวมันอิ่มเลยอะนะ
ไง ก็คงจะใกล้คลอดแล้วเนาะ
ใกล้กัน
น่าจะ9 ถึง 10 เดือนเนาะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น
พ่อไทยมาทับเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ หางตอนนี้หางก็ดำหมดเนาะ
หางดำหมดแหละไม่ดอกพี่ดอกแอนทะเล
เปิดเท่าไหร่ครับแม่อันนี้คือลูกเขาใช่ไหมนะ
นั่นลูกตรงนั้น
ตอนนี้คือลูกเขา
ก็แสนเหมือนกัน
แสนเหมือนกันเปิดเท่ากัน
เท่ากัน
เปิดเท่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ แม่งอนเนาะชื่อนี้เนาะชื่อแม่อะไรนะ
งอน
แม่งอนกับแม่วง ส่วนแม่วงเนี่ยก็ลูกเป็นตัวผู้เหมือนกันแม่งอนก็ลูกเป็นตัวผู้นะครับแต่ว่าแม่งอนเนี่ยท้องจะแก่กว่าเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง เปิด100,000 บาทนะครับ นี่ ส่วนสูง136เนาะ
ค่ะ
136นะครับ แม่วงจะมีหางนวลๆอยู่ปลายหางอยู่ครับเหลืออยู่ น่าจะ 75% นะครับแล้วทีนี้แม่นี้นะครับอยู่ตรงใต้อวัยวะเพศเนี่ยมี2ชั้นนะครับเป็นอวัยวะเพศ2ชั้น
ค่ะ
แม่นี้ก็
เออ
ยังไม่ชัดเหมือนแม่นู้นแม่นู้นน่ะชัดนะครับ ท้ายดีนะครับ
เหรอ
ท้ายดีอยู่
เออ
100,000 บาทนะครับทั้งคู่
ทั้งคู่สี่ตัวสองตัว แม่ละแสน
แม่วงก็จะเป็นแม่ของลูกลูกตัวนู้นนะครับลูกแม่วง สำหรับแม่งอนเนี่ยลูกก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับสายมูล่านะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับอยู่นี่มี2โคมครับ ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ แม่นี้8 ถึง 9 เดือนนะครับแม่นู้น9 ถึง 10 เดือน ส่วนพ่อที่มาทับก็คือพ่อไทยนะครับพ่อไทย100,000 บาทครับ แม่กับลูกนะครับ100,000 บาท แม่ละนะครับแม่ละ100,000
ข้าง
บาทต่อรองได้ครับ
อ๋อ
ยอลูกยอยอ
อย่าวง
เอา
ยอยอ
ดิ เดี๋ยวนี่ แปลกกินนะดิ
<laughs> เลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
โอ้ นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
อันนี้คือมาท้องกับเราใช่ไหม
มันมาเลยครับ
มา
อ๋อติดท้องมา
ใช่
อ๋อติดท้องมา
ไปทองมา
ก็มาเลี้ยงอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ขึ้นสัตว์ ก็มั่นใจว่าท้องแน่นอน
ท้อง
ท้อง
มันกินหญ้าแป๊บเดียวมันอิ่มเลย
เหรอ
เพราะว่าเคยเลี้ยงมันจะรู้ว่าเรามัน
สังเกต ง่าย
อ๋อก็คือเรารับประกันแหละว่าท้องแน่นอน
ท้อง
ใช่
ค่ะค่ะ
100%
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับท้องทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับรับประกันท้อง แต่ส่วนนี้คือลูกเขาครับเนี่ยตัวนี้คือลูกของแม่งอนเนาะ
ไม่งอน
ค่ะ
ลองตัวนี้กระทบมาไทยแล้วนะครับนี่ น่าจะ 50% น่าจะเป็น 50% แล้วครับ นี่เป็นเพศผู้นะครับอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่2 ขวบแล้วเนี่ย ถึง2 ขวบ
น่าจะ2 ขวบแล้วนะครับ
อืม
ตัวน้องคงไม่ถึง
ตัวโน้นยังดูมัน
ตัวน้องคงไม่ถึง
จับไปเลย
รอลูก
แม่
อันนี้ก็เป็นลูกของแม่
แม่วง
วงนะครับตัวนี้ก็ น่าจะ 50% เหมือนกันนะครับตัวนี้ทรงเขาออกไทยแล้วนะครับ
ไทย
ทรงเขาออกไทยแล้วนะครับมีถุงเท้าแล้วมีอ่องแล้วนะครับ <laughs> อ่องสองอ่องชัดเจนเลยครับเนี่ย เป็นเพศผู้ครับ
ฮะ
อ๋อครับผมครับผม <laughs> ทั้งหมดมีกี่ตัวครับทั้งหมดเลยเนี่ย
20 ตัว
20โอ้20ตัวนะครับวันนี้เปิด สี่ตัวนะครับเปิดแม่ลูก2โคมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทางนู้นอีกน่าจะ16ตัว เยอะมากเลย
ผสมไทยมันก็ไปไทยนะ
ครับผสมไทยมันก็ไปไทยยิ่ง
ไปไทย
เหลือ 50% พอเราผสมเข้าไปมันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงก็เดี๋ยวก็หมดแต่ว่ามันยังมีโครงสร้างของมันอยู่ โครงสร้างมูล่านะ
ถ้าชอบหลังไหล่มัน
ครับ
หรือว่าอก
ท่านผู้ชมครับแม่งอนนะครับกับลูก100,000 บาทนะครับ แม่วงกับลูกก็100,000 บาทต่อรองได้อยู่ในท้องเนี่ยรับประกันท้องนะครับ พ่อไทยทับไว้นะครับใกล้คลอดแล้ว 8-9 เดือนอันนี้ก็ประมาณ9 ถึง 10 เดือนนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ฝูงควายทางโน้นนะครับ วันนี้เราเปิด4ตัวนี่แหละ แต่ทางโน้นมี โอ้เยอะแยะเลยวันนี้
หล่อไหมล่ะลูกถือใจหล่อไหมล่ะ แม่มันจะไว้ทำพ่อเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้นอกกระทำ
ได้ไหมเนาะทำพ่อได้ไหมนะเอ้ย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไทยเนาะเป็นฝั่งนี้เป็นไทยร้อยเลยเนาะ มีไหม
มีเดียแม่เนี่ย
มีแม่ชะเง้ออยู่เหมือนๆน่ะใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ไทย
อ๋อ
มีอินเดียนั่นเนี่ยแม่
โอ้ยืนเชอะยืนยายเอื้องอยู่นะ
แล้วก็แม่มูล่านู้น้
โอ ตอนนั้นจับเนี่ย
จับเลย
จับนั่นแหละครับนั่นจับแน่น่ะ จับจระบัดตัวนี้ โอ้โหแม่นุ่นใหญ่ยังเลยนะ
ไหน
นุ่นอยู่ล่ามอยู่นู่น
โอ้แม่ ดั้งไม่เดิม
เหรอ
แก่แล้ว
แต่อยู่ในกลุ่มนี้เรายังไม่ได้
ยังไม่ได้เปิด
เปิดใช่ไหมครับเรายังไม่ได้เปิดนะครับ มีทับไอ หลอดทับอะไรไว้ไหม
มีทับหลอดอะทับไอ้ลูกของไอ้อะไรนะเก้า อะไรนะ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญอ๋อ
แม่ นอนแม่จับเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมที่คุมอยู่นี่
ไอ้ตัวนี้ของ ลุงหวยเขา
อ๋อ
เอามาทับ
โอ้ทรงเขาสวยดีเนี่ย
แม่มันตัวใหญ่ครับ
เหรอเขา
ไป ตรง
คุมฝูงอยู่ที่นี่
เขาเอามาได้ประมาณ3
อ๋อ
เดือนแล้ว
เหรอ
มาซื้อมา
แล้วมันขึ้นทับได้ยังเนี่ย
ครับได้แล้วแต่ตัวเมียไม่เป็นสัตว์แต่ตัวเมียไม่เป็นนะมันติดหมดแล้วไงตัวเก่ามันทับแล้ว
อ๋อ แข้งขาใหญ่ดีเนาะ เป็นเหล่าไหนไม่รู้เนี่ย
ลุงหวยเขา
อายุเท่าไหร่ประมาณสัก
สองขวบได้มั้งเนี่ย
สอง ขวบครึ่งได้นะ
นะ2 ขวบฟันยังไม่หักเลย
<coughs> เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับจับไปเราไปชมจับกัน กลุ่มนี้คือยังไม่ได้เปิดนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า
ไม่เปิด
ของ ลุงอะไรนะครับ
บุญส่ง
ลุงส่งนะครับมี20ตัวอยู่ที่นี่ สนใจตัวแม่ไหนก็ค่อยโทรมาคุยกันนี่คือจับโอ้โห ส่วนสูงนี่145น่าจะได้ครับ
ได้เลย150
150นะ
150 เลย
<laughs> สูงจริงครับ
3 ศอกเลยสูงอะตัวนี้สูงกว่าเขา
ได้มานานยังครับเนี่ย
ของพ่อแก่เขาเขาซื้อรถมาตอนนี้เขามาแบ่งให้คู่นึงตอนนี้ตัว
เหรอ โอ้
ทับไม่ติด ตอนนี้มันผสมมันนี่ติดเนี่ย ผสมก้าวเจริญ150เลย
นี่ครับ 150ได้แน่
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับ ผมยังไม่ได้วัดครับเพราะว่า ทางนู้นเขาเปิดทางนี้เขาไม่ได้เปิดก็เลยไม่ได้ถือไม้วัดเข้ามา
เคยวัดอยู่150แน่นอน
ไง สูงครับเนี่ย คือจับเนี่ยเขาจะเป็นควายนมนะครับ ควายนมก็คือทาง ถ้าทางอินเดียทางนู้นเขาจะดูดกินนมเลยเด็กกันนะ นมมันจะดีแล้วก็
อันนี้ก็เชื่องเนี่ย
เชื่องใช่ไหม
ขึ้นได้
โอ้
เลย เชื่องขึ้นได้
ชอบลงน้ำนะครับเป็นควายน้ำแล้วก็เป็นควายนมด้วย สูง150มาอยู่นานยังครับเนี่ย
ก็ปีกว่าแล้ว
แล้วตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยเขากินหญ้าไหมเนี่ย
ก็กินแต่มันมายุบเนี่ยมายุบตอนมีลูกอ่อนอ่ะ
<laughs> แล้ว โอ้ยอย่าไปยุบอะไรกันดูสินะ ยุบข้างยุบเนี่ยแต่เนาะมีไงเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ลูกแรกเลยเนี่ย
ฮะ
เพิ่งลูกแรก
ไงพึ่งลูกตัวแรก
ลูกแรก
โอ้โหแล้วก็ทับยังเนี่ย
ยัง นั่นน่ะลูกมันนะ
เหรอ
ลูกกาเจริญ นั่นน่ะลูก
โอ้ตัวนี้
อืม
ลูกเก้าเจริญ
อ่า
โอ้โห
มันก็กินหญ้าปกติของมันนะมันลูกมันดูดนมมั้ง
โอ้ ลูกตัวแรกเนี่ย
เขาว่าเนื้อมันจะห่างหน่อย
ละ
ไม่เหมือนควายเราควายไทย
มันก็ดูยากเหมือนกันนะลูกตัวแรกกับลูกตัวแรกควายไทยกับลูกตัวแรกควายจับนี่นะ แล้วตาเขาข้างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไอ้ ปิดกันในข้อก่อนมาก่อนนี้มันมีพันตัวหนึ่งบูล่าตัวหนึ่ง
อ๋อ คงจะแตกเนาะเพราะว่าเห็นยุบไปเลยนะครับ
อืม โอ้ หลายปีแล้ว
นี่ครับเชื่องดีครับเชื่องดีตรงนี้
เชื่อง อืม ขึ้นได้
สวยขึ้นโอ้ขี่ได้ด้วย
ขี่ได้ด้วย ขี่ได้ ของก็ขี่
150แน่นอนอะตัวนี้เนาะ ถ้าท่านผู้ชมได้ชอบล่ะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบล่ะ
ก็
ว่าราคากันได้ไหมยาวลูกยาว
เออได้ได้เออ
ตรงปลายหางก็จะมีนวลๆให้เห็นนะครับ
ต่อ เออ
ปลายหาง
เชื่อง ไม่ต้องกลัวเชื่อง
นี่ครับ จะมีนวลๆอยู่ จริงๆแล้วมันต้อง
เขาเลยไง
บางตัวนี่โอ้ยดอกขาว ขาวหางนี่จะดอกให้ชัดเจนเลย
ชอบควายใหญ่ก็ติดต่อมาที่
เนี่ยครับ เต้านมเขานี่อย่างใหญ่เลย เป็นควายนมนะครับ
เชื่อง
<laughs> ละ ท่านผู้ชมครับถ้าสนใจมูล่านะครับสองโคมก็โทรมานะครับถ้าสนใจจับก็โทรมาได้เนาะ จับนี่เนาะ
อ่าได้
ผมว่ามันมีท่านผู้ชมหลายท่านที่เลี้ยงควายที่เขาชอบสายนี้อยู่
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาชอบสายนี้อยู่ก็โทรมาแต่บอกไว้ก่อนว่าตำหนิก็มีตาข้างหนึ่ง
อ่า
อาจจะเสียเนาะ แต่เขาก็หากินของเขาได้เลี้ยงลูกตัวหนึ่งเป็นลูกของก้าวเจริญ
ก็เจริญ
ก้าวเจริญนะครับคือตัวนั้นเนาะ
อ่า
ตัวนั้นนะครับเป็นเพศผู้ครับ
ผสมทีเดียวติดเลย
ผสมที่เดียวติดเลยนะครับ
หลอดเดียวแล้วมั้ง
คอกนี้ก็เป็น อีกคอกหนึ่งนะครับที่มี ควาย
มีควายเลี้ยงธรรมดา
น่าสนใจเหมือนกัน เนาะ มีเผือกด้วยเนาะนี่ ลูกเก้าเจริญ
นี่ อ่า
นะครับเป็นลูกของแม่จับนะเขามีชื่อไหมแม่จับอ่ะ
อ่า ชื่ออีฝน
ชื่อฝน
อ่า อีฝน
ชื่อเป็นลูกของแม่ฝนนะครับ
อืม
ตัวนี้คือลูกเก้าเจริญหลอดใบมีเนาะ
มียังอยู่ <coughs> เราจะเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปลายชนะชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ลุงสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดี